เฮ้ยวัยรุ่นสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิป ให้ดูมังงะที่ซื้อประจำเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้จะเป็น part 2จะเป็นของค่ายสยาม ผมจะ มาให้ดูว่าผมสั่งเรื่องอะไรมาบ้าง ของค่ายสยามนะ เมื่อกี้หลังจากที่ผมให้ดูคร่าวๆนะ เหมือน หนังสือจะขาด ไหม คือเรื่องแรกที่ผมขาดนั่นก็คือวันพีซผมสั่ง เล่ม1จนถึงเล่ม97นะ แต่ มันได้เล่ม1เล่ม2แล้วก็3 4จนถึง60แล้วอีกเรื่องนึงที่ขาดผมจะเป็นจากการ ผมสั่งตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่ม8เล่มปัจจุบัน ส่วนที่เหลือก็ครบนะ เป็น รักครั้งแรกของหนุ่มสาว2เล่ม ก็เรื่องโมโม่ แม่ไม้สาว ครบนะครับ5เล่ม อุ้ย กันมาเล่ม2ครบ นึกว่าชีวิตเรากลายเป็นเกมจีบสาวไปแล้วเล่ม9กันสึอี สลาฟเล่ม4แล้วก็ ตำรารัก มีเรื่องนี้ตำรา ไม่มีสอนเล่ม20 ก็ อ่านก็นั่นนะครับหลังจากที่ให้ดูไปก็ เหมือนกับขาดไปหลายเรื่องเลย เดี๋ยวลองทักเพจ ไลน์เขาไลน์สยามไปดูครับว่าเรื่องที่ขาดมัน เขาส่งมายังหรือว่าเป็นเพราะว่าขนส่งไม่ส่งมาให้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันขาดไปเยอะเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบครับ ขอบคุณครับ